สวัสดีครับ มาพบกัน อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาดูเจ้าโกเบโก้ มาร์คเทนนะ โกเบโก้รุ่น 10 ขุดบ่อขนาด 3,000 คิวนะครับ เพิ่งเริ่มขุดกันนะครับ วันนี้ทำการ clearing ทางทับถนน ซ่อมถนนทางเข้าหน้างาน วัดระยะกว้างคูณยาว ก้นบ่อกว้างคูณยาวปากบ่อเรียบร้อยถึงทำการขุดนะครับ ทีมงานเราทีมงานเกินแบบนะครับทำเกินแบบ ทำเกินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าทำเป๊ะหรือทำ ไม่ถึงแบบจะมีปัญหาในการแก้งานทีหลัง ยุ่งยากลำบากสิ้นเปลือง เสียเวลา นะครับ ทุกอย่างครับ มาดูความคล่องตัวของเจ้ามาร์คเทนนะครับ เจ้ามาร์คเทนสรรพคุณของเจ้ามาร์คเทน มาร์คเทนเป็น รถขุดขนาด 21 ตันสัญชาติญี่ปุ่น ครับแต่ประกอบอยู่ที่บ้านเรา อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับมาร์คเทนใช้ เครื่อง ฮีโน่ JO5E 4 สูบ common rail นะครับ ใช้เครื่อง common rail จะประหยัดน้ำมัน นะครับ 4 สูบ common rail ปั๊มไฮดรอลิกใช้คาวาซากิ K3V ครับ สำหรับความจุบุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เมตร นะครับช่วงล่าง roller 7 ลูก carrier 2 ลูก รองรับการกระดก มีกล้องหลังด้วยครับรุ่นนี้มีไฟท้ายครับเป็นสัญลักษณ์ของโกเบโก้อยู่แล้วครับสำหรับไฟท้ายยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ อันนี้คนขับฝีมือนะครับแล้วก็ขับถนอมรถเพราะ ขับได้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ถนอมรถแล้วก็ตักเต็มอุ้มนะครับ นี่ครับดูความคล่องตัวความ โฉบเฉี่ยวของเจ้ามาร์คเทน นะครับ สวยงามคล่องตัว ทำงานดีนะครับรุ่นฮิตนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่4 ล้านกลางๆ นะครับป้ายแดง คุ้มค่าครับ เจ้ามาร์คเทนเจ้าโกเบโก้ ช่วงล่างยังแน่นนะครับวันนี้รถ3 ปีนะครับ 6,000 ชั่วโมงโดยประมาณ สภาพยังกิ๊บครับ เนื่องจากคนขับ ดูแลดี ขับดี ประสบการณ์ สูง เทคนิควิธีการเยอะนะครับ อยู่กับรถขุดมาตลอด นี่ครับดู ความงดงามของเจ้ามาร์คเทน นะครับ อันนี้เราก็จะ ขุดไส้ในโยนฝั่งก่อน อุ้มเต็มอุ้มนะครับเต็มอุ้มนี่คิวกว่าแน่นอนครับ ไม่ต่ำจาก 1.2 1.3 คิวนะครับถ้าเต็มอุ้ม 1.2 1.3 ลูกบาศก์เมตรแน่นอน นะครับ สำหรับความจุบุงกีที่ว่า 0.93 ลูกบาศก์เมตรหมายความว่าปาดปากนะครับเสมอปาก 0.93 ลูกบาศก์เมตรแต่นี่อุ้มนี่ คิวกว่าแน่นอนครับ ดูครับ นี่ ดูความคล่องตัว สำหรับมาร์คเทนดูง่ายๆครับนี่ดูง่ายๆสัญลักษณ์ลูกโลกอยู่ ที่ด้านข้าง ด้านล่าง ของหัวเก๋งนะครับเป็นสัญลักษณ์ลูกโลก เราจะดูง่ายนี่คือมาร์คเทนรุ่น 10นะครับ SK 200 รุ่น 10 หรือว่าเจ้ามาร์คเทน นี่ครับ ทำงานนิ่งครับ นิ่มมาก นะครับเสียงปั๊มไฮดรอลิกดังนิดๆนะครับ ว่าเวลาใช้แรงกด ดังนิดๆแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะเป็นเรื่องปกติครับสำหรับปั๊ม K3V คาวาซากิ K3V เป็นปั๊มไฮดรอลิกที่ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมอึดทน ดูแลง่ายนะครับ นี่ครับ ดูความคล่องตัวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ